เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาครับทุกคนครับวันนี้นะเราจะมาเปิดกล่องของเจ้าแมงสาบนะฮะคอลเล็กเลนะครับผมนะที่ผมพูดถึงมานานแล้วนะฮะไม่มีโอกาสได้ทำคลิปสักทีนะผมนะวันนี้เรามาเปิดกันนะฮะคำแนะนำของผู้เล่นหลายๆคนนะครับก็คือว่าถ้าเราจะเปิดกล่องคอลเล็กเลเนี่ยนะครับผมเนี่ยตอนนี้นะฮะคอยแบ็กนะครับแนะนำว่าให้เปิดในสถานที่ที่ไม่มีเสานะครับแล้วก็มันแบบว่าไม่มีอะไรกวนนะครับนี่สถานที่นี้เลยครับผม <laughs> บ้านผมนะไม่มีเสาไม่มียิมไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะเล่นแล้วไม่แบบว่าหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเนี่ยนะครับผมนะไปกลับแค่นี้นะครับต้องเดินแล้วถึงจะเกิดนะคล้ายๆเมลเมทัลนะครับแต่แน่นอนนะครับผมนะก่อนจะไปเริ่มคลิปกันมากกว่านี้นะครับผมนะหากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่านะครับผมนะหรือมีปัญหาเรื่องการเติมเกมเองไม่ได้นะครับแน่นอนนะครับปัญหานั้นจะหมดไปครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะฮะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
การได้กระเป๋าว่าต้องทำยังไงถึงจะได้นะครับต้อง trade โปสการ์ดใช่ไหมฮะไปให้ภาค Scarlet Violet นะครับผมนะแล้วเราก็จะได้กระเป๋ามานะครับมันสามารถ trade ได้วันละหนึ่งครั้งใช่ปะเมื่อเรา trade ครบเนี่ยมันจะได้ตัวรัวทองมาด้วยแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้เลย <laughs> ครบห้าครั้งหรือหกครั้งนี่แหละถ้าจะไม่ผิดน่าจะห้าครั้งนะครับผมนะตัวผมเนี่ยเป็นกระเป๋าใบแรกเลยนะครับยังไม่เคยเปิดเลยทุกคนเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ Gimmighoul ใช่ปะเห็นปะไม่มีสักตัวนะครับผมศูนย์ตัวนะวันนี้เราจะมาเปิดเด็กและจับไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนผมขออนุญาตเคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับมันจะได้เล่นแบบว่าลื่นๆนะไม่โดนกวนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องจับต่อเนื่องไงทุกคนไม่แน่ใจว่ารอบที่แล้วรับมอนหรือยังนะครับอาจจะยังไม่รับนะเนี่ยถ้าไม่รับต้องทิ้งธรรมดานะเนี่ยคือเราใช้มือถือสองเครื่องเข้าไม่ได้เว้ยเนี่ยยังไม่รับจริงๆด้วยนะครับประมาณนี้ทิ้งไปก่อนยี่สิบตัวนะฮะมาเริ่มกันเลยครับผมนี่นะครับกดกระเป๋านะครับผมจากนั้นมันก็จะทำการเปิดกระเป๋า แบบนี้นะฮะเราก็ต้องเดินนะครับสามสิบนาทีนะครับผมแล้วมันก็จะมีมอนเกิดนะมาดูกันว่าผมจะได้ตัว ไอ วี ดีๆบ้างหรือเปล่านะสามสิบนาทีเดินกันมัน <laughs> นี่อย่างนี้เลยนะครับ ตัวเล็กกระจิตนึงเห็นไหมครับเราใช้เบอร์รี่แล้วกันนะครับคือผมโวได้หรือยังนะ มันต้องใช้เท่าไหร่นะถึงจะโวได้เก้าเก้าเก้าใช่ไหมอันนี้ผมน่าจะโวได้แล้วสองตัวมั้งครับหนีเลย <laughs> ตัวแรกก็ไปเลยครับจะบ้าเดินไปเดินมาแล้วก็จับนะครับเนี่ยผมมาเนี่ยหนึ่งตัวตรงกลางซอยผมจะได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็ขากลับผมจะได้อีกตรงปลายทางอ่ะได้อีกหนึ่งตัวก็ไปสามตัวกลับสามตัวเนี่ยประมาณสักเจ็ดรอบนะเนี่ยเกิดอีกตัวแล้วนะครับ ตัวแรกผมหนีไปแล้วเอ้าแล้วให้กล้วยเฉยตัวเล็กมากเลยครับ <laughs> เปิดได้กันนี่แน่ผมได้ตัวดีวันนี้เดี๋ยวผมโวโชว์เลยเพราะว่าผมมีครบแล้วนะครับผมเนี่ยเก้าเก้าเก้าโวได้ตัวหนึ่งนะฮะแต่ผมน่าจะไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> เดินกันไปนะครับก็จะประมาณนี้นะผม ไม่ยากนะแต่ว่า ก็จะต้องเล่นจริงจังนะแบบเมลเมทัลนะแบบน้ำหอมรายวันนะแต่น้ำหอมรายวันมันแค่สิบห้านาทีเองเนาะทุกคนอันนี้มันได้ตั้งครึ่งชั่วโมงนะครับเหมือนเมลเมทัลมากกว่าเนาะไม่เกิดแน่เลยวะผมต้องกลับแล้วถิ่นของผมสุดแค่นี้ <laughs> เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วนี่ไงผมบอกแล้วมันจะเกิดตรงนั้นตรงนั้นนะฮะเนี่ย แยกผมนะฮะแล้วก็ตรงเอ่อกลางซอยนะฮะแล้วก็ตรงหน้าบ้าน <laughs> เกิดแบบนี้นะครับผมเล่นน้ำหอมจนชินแล้วนะฮะน้ำหอมรายวันก็จะอย่างเงี้ยแหละครับขอดีๆสักตัวเถอะขอร้อง Scarlet Violet ที่เป็นภาคหลักเนาะมันจะจับได้แค่ร่างที่อยู่ใน chest ใช่ปะจะไม่มีแบบจับตัวที่อยู่ข้างนอกได้นะครับถ้าเราอยากได้ต้อง trade ไปนะครับผมยังไม่ได้เติม service ของมันเลยนะครับตัวออนไลน์นะครับผมไม่ได้ไปเล่นนะครับเล่นเท่าไหนอยู่เท่านั้นเลยทุกคนภาค Violet ที่ไลท์คาไว้นะครับอยู่คาไลท์อยู่เท่านั้นนะครับไม่ได้เล่นต่อเลยครับผมเออหุ้ยห้าห้าห้าโดนขำเฉย นี่เนี่ยจับไปแล้วสองตัวตัวแรกหนีเฉย <laughs> ตัวเปิดเด็กให้มันได้อย่างนี้สิหนีประจำมาทุกคนโอนิวล่าผมเนี่ยโอ้โห หนีรัวๆครับโอนิล่าร่างที่เป็นร่างของภาคอาเซอุสอะตัวสีม่วงม่วงอะนะนิวล่าใช่ไหมไม่ใช่โอนิล่านิวล่าร่างหนึ่งหรือโอนิล่าร่างหนึ่ง <laughs> เนี่ยก็เล่นประมาณนี้นะครับทุกคนครับเดินไปเดินมานะครับผมแล้วก็จับไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เฮ้ยทำไมมันได้อะไรอ่ะเมื่อกี้มันเขียนอะไรงงอ่านไม่ทันสังเกตว่าตรงตัวเราเป็นสีทองเลยนะนี่นะครับผม โคตรเท่สามสิบนาทีอันนี้ long take เลยครับเล่นยาวๆเดินรอบหนึ่งไปกลับผมใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีได้กี่รอบเนี่ยประมาณสี่รอบมืดพอดีผมว่า <laughs> ตอนนี้มันกำลังจะมืดแล้วนะผมว่ามืดพอดีมา จะบอกว่ารุ่น Shiny ก็ไม่ใช่นะยังไม่ปล่อยนะครับหนึ่งสามสามขอตัวดีๆหน่อยแล้วผมจะโวโชว์เลยนะที่โวโชว์เลยไม่ได้เพราะว่าอะไรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่น้อยนะครับไม่น้อยค่อนข้างเยอะเลยถ้าโวเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่ผมมีเท่าไหร่ขอดูนิดนึงเอาดูไม่ได้ด้วยเว้ย ต้องเข้าไปใน bag อันนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงไปล่างๆนะครับผมมีอยู่ สองพันสามร้อย แต่ว่าผมโวได้แค่สองตัวนะทุกคนถ้ามันไม่ดีพอผมว่าไม่โวดีกว่าเนาะเก็บไว้ดีกว่านะครับอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับน่าจะถึงเหมือนเดิมแหละเกิดหน่อย เกิดหน่อย เกิดหน่อย ไม่เกิดวะ ได้ได้บล็อกหนึ่งอะเกิดแล้วโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินแป๊บหนึ่งนะครับผมจะเจอกันกลางซอย เรากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นชั่วโมงโดโด้พอดีนะจริงๆผมควรจะน้ำหอมจับโดโด้ <laughs> ขอเหอะนะมันจะทำมาตั้งนานแล้วไม่มีเวลาทำสักทีถึงเวลาอันสมควรแล้วครับผมนะเดินไปเดินมานี่ออกกำลังกายเหมือนกันนะ <laughs> เหงื่อเต็มเลยนะครับวันนี้ไม่ต้องออกกำลังกายแล้วเดินจับโปเกมอนครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะนะฮะ <laughs> โอ้โห ซี พี สี่สิบสี่น่ารักเกินน่ารักเกินไปนะครับผม <laughs> ตัวจี๊ดหนึ่งนะครับผมแล้วดู ซี พี สมกับตัวจริงๆ <laughs> โอ้โหยังไม่มีดีๆเลยครับผม เหลือเวลาอีกไม่เยอะนะครับน่าจะสิบห้านาทีนะผมว่านะครับจากเวลาที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับผมเออรู้สึกว่าเดินช้าลง <laughs> ทำไมผมไม่ใส่รองเท้าดีๆออกมาเดินเนี่ยลากเกิบมาเลยนะครับวันนี้คิดว่าจะเดินแค่แป๊บเดียวนะครึ่งชั่วโมงไม่แป๊บนะ <laughs> ตอนแรกนึกว่ามันสิบห้านาทีนะครับเหมือนไอตัวน้ำหอมรายวันนะลืมไปว่ามันเท่าเมเมทันนะครับ ค่อนข้างนานนะสามสิบนาทีนะแต่ถ้าไม่เดินเลยทุกคนมันจะไม่เกิดเลยนะครับมันจะแบบอือเกิดตัวสองตัวอะไรเงี้ยอืมโคตรแย่นะครับเหมือนน้ำหอมรายวันเลยต้องเดินหน่อยนะครับตรงกลางน่าจะได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าโดโดมี shiny ป่ะเนี่ย มาอีกตัวหนึ่งตรงไหน มาเป็นไงผมบอกแล้วเป๊ะนะต้นซอยกลางซอยท้ายซอยนะครับให้รู้ว่าเล่นจริงๆเออเคยเดินเล่นอยู่ <laughs> พีเรียดมันจะประมาณนี้เลยนะครับตอนที่เราเล่นตัวน้ำหอมรายวันนะมีดีๆบ้างยัง ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย <laughs> มีแต่ ไอ วี อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโคตรต่ำเลยส่วนคุณเป็น buddy ครบแล้วได้โบแล้วนี่นะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะตัวนี้ที่เล่นปั้นแบบเต็มเพราะว่าน้อง ไอ วี ร้อยนะครับก็เลยปั้นเต็มนะครับ ไอ วี ร้อยที่เป็น shiny ด้วยนะครับ Legendary Shiny ไอ วี ร้อยนะหรือจะเป็นตัวเดียวที่เป็น Shiny ไอ วี ร้อยเลยหรือเปล่าเออดูแป๊บสิจำสถิติเครื่องตัวเองไม่ได้เหมือนกัน <laughs> พักแป๊บนะ Shiny แล้วก็ and นะครับต้อง and เนาะสี่ดาวนะครับสี่ดาวอ่ะตัวเดียวเลยนะครับเป็น Legendary ด้วยนะ <laughs> ทำเท่นะครับผมไปเดินกลับไปกันนะฮะอีกสิบเอ็ดนาทีน่าจะได้แค่รอบนิดๆนะครับผมผมเดินค่อนข้างช้าแล้วนะใส่รองเท้าแตะเดินแล้วมันจะเริ่มเจ็บเท้านะครับมันไม่เร็วเหมือนตอนรอบแรกแล้วครับผม มีตัวดีๆบ้างเหอะสักตัวหนึ่งอยากโวให้ดูนะครับอุตส่าห์มีเหรียญพอ สองพัน เหรียญขอตัวแบบ ไอ วี ร้อยมา ซี พี เท่าไหร่ผมก็ปั้นมาดิ โอ้ยเก้าแปดเก้าหกแต่ถ้า Attack เต็มบูแล้วมัน Attack ไม่เต็มอ่ะมันไม่น่าเล่นสำหรับผมอะครับโอ้เสียดายเสียดายมากคือ ซี พี เมื่อกี้ผมก็สู้นะผมไม่สนใจครับ ซี พี มันจะเท่าไหร่ผมสู้หมดอะผมเอาลูกอมอัดเอาก็ได้นะครับไม่เป็นไรจับบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองตอนนี้นะสู้เลยแต่ว่า เก้าหก Attack เต็มผมก็อาจจะเล่นนะแบบเมื่อกี้นะครับผมมันหายอย่างละค่าผมโอเคถ้าเป็นแบบว่าเก้าหกแล้ว เอช พี หายสองหรือว่า Diff หายสองนี่ก็จะคิดหนักนิดนึงแต่หายอย่างละค่าเนี่ยผมโอเคมากกว่าเยอะเลยนะครับทุกคน ถามผมว่าทำไมต้องกลับรถเพราะว่าตรงนั้นทุกคนเห็นไหมเห็นข้างหลังผมไหม มีเจ้าถิ่นนะครับคือถ้าเราเดินอยู่แค่นี้เขาจะไม่ยุ่งเราเว้ย <laughs> แต่ถ้าเกินเส้นปุ๊บนะมันเริ่มแล้วเหมือนห่วงอาณาเขตนะครับมีเจ้าถิ่น <laughs> ผมก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังตัวเองนะครับผมมีอาณาเขตในการเดินเท่านี้นะครับเฮ้ยเสียดายตัวเมื่อกี้จังเลยอ่ะอีกแปดนาทีครับผม ตัวต่อไปอยู่ไหนตัวโตเต็มไปหมดมันต้องถือแล้วนะกลางซอยแล้วเอาละครับ <laughs> อาการลวนอาการลวนฮัลโหลเพื่อนไม่มาเลยอ่ะเอ้ยผมก็ดูดีแล้วนะว่ามันไม่มีนะครับที่พงที่พื้นนะครับเอ้เกิดร้อยเกิดแล้วนี่นะครับตัวเล็กๆนี่นะครับผม ซี พี <laughs> ทำไมมอนผมมัน ซี พี น่ารักน่ารักทุกตัวเลยมา ซี พี สิบสอง ไอ วี ร้อยสู้อ่ะมาดิสู้นะเว้ยมาแน่จริงมาเลย ไอ วี ร้อยอ่ะอืมไม่น่าจะได้อ่ะสิบสองอ่ะ <laughs> เพราะว่า ซี พี สิบ มันต่ำที่สุดใช่ไหมครับส่วนมากมันจะเป็นมอนเลเวลหนึ่งปะถ้ามันเป็นเลเวลหนึ่งแล้ว ซี พี ต่ำสุดอย่างเงี้ยนะครับพอ ไอ วี ร้อยมันอาจจะขึ้นมาไม่เยอะนะครับผมนะเพราะมันเลเวลหนึ่งไงดูยากนะครับระหว่างเดินกลับไปก็จับโดโด้ไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อมี shiny ปล่อยยังวะคนทำคลิปยังลืมเลย <laughs> นี่แหละครับผมก็เลยบอกว่าให้ไปดูคลิปนะครับสักคนละล้านรอบนะครับผมในคลิปข่าว <laughs> save ไว้ดู save ไว้ดูนะครับผมดูบ่อยๆนะ ทุกคนเห็นมอนบ้านผมเยอะไหมฮะหมายถึงว่ามันก็เกิดเรื่อยๆเนาะเดินไปเดินมามันก็พอจะมีให้เล่นบ้างเนาะถ้าหลายๆคนไม่มีมอนให้เล่นที่บ้านนะลองเข้าเกมบ่อยๆเล่นทุกวันนะครับใช้น้ำหอมรายวันเปิดบ่อยๆลองดูครับสักสองอาทิตย์นะทุกคนผมว่าเริ่มมีมอนเกิดแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเกมเขาจับว่าตรงไหนมีคนเล่นตรงไหนไม่มีคนเล่นน่ะอันนี้เดาจากประสบการณ์ตัวเองนะเพราะว่าเมื่อก่อนมอนผมไม่เกิดเลยน้อยมากๆนะผมก็มาเดินเล่นเนี่ยเดินเล่นอะไรแถวนี้นะจับมอนใช้น้ำหอมนู่นนี่นั่นนะครับผมเออแล้วรู้สึกว่าอยู่ๆมอนมันก็เกิดนะทำให้ผมพอจะทำ Event ได้บ้างนะครับเมื่อก่อนคืออย่าได้พูดเลย Event อะต้องออกไปข้างนอกอย่างเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งโดโดทิ้งโดโดทุกตัวเลย Gimmighoul เก็บไว้ก่อนนะฮะโอเคครับทิ้งโดโดทุกตัวไปก่อนนะครับผม Gimmighoul เก็บไว้ก่อนนะ ปั๊บเดินไปถึงแยกเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนอันนี้เสร็จกลับแล้วก็น่าจะหมดเวลาแล้วสำหรับผมนะครับตัวสุดท้ายฝั่งนี้นะครับ สี่แปดหนึ่งอย่าเพิ่งหนีนะลูกอยู่ด้วยกันก่อนขอลูกอมเยอะๆหน่อย อืมโยนเอกยากมากนะครับขยับนิดนึงเกินไปก็ไม่ได้นะครับระหว่างนี้เราควรเดินกลับนะทุกคนไม่ควรจะหยุดเมาส์นะเออผมก็ลืมเนี่ยมันเผลอตัวจริงๆเราควรจะรีบเดินกลับทันทีนะครับน่าจะจบที่หน้าบ้านพอดีนะครับผมกลับมากลางซอยได้อีกป่าวะอาจจะได้แล้วเนี่ยหรือเปล่าวะ <laughs> ยกเว้นผมจะวิ่งนะครับวิ่งแล้วก็จับนะจริงๆถ้าวิ่งก็ไม่ได้อัดคลิปอะจะได้เยอะกว่านี้ทุกคนพอดีผมต้องอัดคลิปไปด้วยไงเออมันอาจจะไม่สะดวกในการที่จะวิ่งเร็วๆอะไรอย่างนี้นะครับมา ตัวกลางซอยพอดีครับทุกคนเนี่ยพอไปถึงท้ายซอยก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะตัวกลางซอยมาแล้วฟับเจ็ดร้อย ซี พี สวยจัง อือ เกรด มาเร็วตัวสุดท้ายน่าจะสุดท้ายจริงแล้วครับทุกคนเพราะว่าผมไปตรงนี้เกิดพอดีก็กลับไปไม่น่าทันนะครับกลางซอยไม่โดนยุงหามก็โอเคแล้ว <laughs> เดี๋ยวคนบ่นผมอีกพี่ไปเล่นที่ไหนมืดจังน่ากลัวจังเลยครับอะไรอย่างงี้เออไม่รู้เป็นห่วงหรือว่าน่ากลัวก็เล่นตามที่เล่นได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันช้าไงทุกคนผมก็อยากให้ดูได้ไวที่สุดนะสำหรับตี Rocket นะครับคือผมทำเป็นคลิปไงทุกคนนะเราไม่ได้โพสต์เป็นแบบว่าเทคใช่ป่ะถ้าผมไปอัดวันอาทิตย์วันเสาร์อย่างเงี้ยกว่าผมจะได้โพสต์ก็วันศุกร์หรือว่าวันเสาร์ต่อไปอาทิตย์ต่อไปอย่างเงี้ยมันอาจจะช้าเกินไปสำหรับคลิปที่เอาไปใช้ประโยชน์นะครับหืมหนีเฉยเลยวะโอเคเราได้ไปกี่ตัวกิมมิด้วยนะเออเราได้ไปทั้งหมดสิบเก้าตัวนะครับผมเจอไปยี่สิบเอ็ดตัวหนีไปสองนะครับมีตัวดีๆบ้างไหมฮะ มันจะไม่มีเลยแล้วเปล่ามีตัวนั้นก็เรียกว่าดีแล้วนะแต่สำหรับผมมันผมไม่เล่นนะทุกคนขออภัยด้วยนะผมน่าจะไม่โวให้ดูนะคือไม่เล่นจริงๆนะครับก็เกือบดีอะแต่ว่าสำหรับผมมันยังไม่ดีเพราะมันขาดโจมตีเลยแหละ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้นะใครอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะครับกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะครับรายรอบนะกด Thanks ใต้คลิปนี้นะเลือกยอดเงินแล้วก็ donate พร้อมคอมเมนต์เท่ๆตอนคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะใครยังไม่พร้อมเสียตังค์รายเดือนรายรอบยังไม่เอายังไม่พร้อมเสียตังค์ไม่เป็นไรครับผมฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะแล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับผมนะฝากผู้รอดชีวิตทุกคนด้วยนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่ผมโพสต์ไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นคลิปการ์ดคลิปลิงเล่นของแล้วก็คลิปต่างๆนะผมยังไงฝากไว้ทุกคอนเทนต์เลยนะฝากโปเกมอนเทรนเนอร์ด้วยนะครับผมนะฝากทุกคอนเทนต์ของช่อง SmartMonkey ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผมวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี